ประสบการณ์เพื่อนขอแต่งงานครั้งแรก และนี่คือเต้เพื่อนรักผมมากกว่า เจ็ด ปีกำลังจะแต่งงาน
กี่โมงแล้วตอนนี้
หกโมงเอ้ย
สี่โมงโลกหมดละ
สี่โมงสี่สิบเจ็ดนาทีครับผมเรามาถึงที่หมายแล้ว
เออ
เช็คอินอะไรที่เรียบร้อยนะเพราะว่าใหม่อยู่ในห้องแล้ว
โอเค โอเคครับพี่
เดี๋ยวเราไปรอดูไปให้กำลังใจเพื่อนนะครับ
เต้จะแต่งงาน
นี่คือคุณเตรียมอะไรบ้างดีกว่า
ก็คือว่าเมื่อเช้าอ่ะผมซื้อดอกไม้ช่อนี้มาอ่า
อ๋อมึงซื้อมาสองอันเลยเหรอ ให้สองคน
ให้คนเดียวโคตรตื่นเต้นอ่ะครั้งแรก
ครั้งแรกอะนะ พี่กินเหรอ พี่ครับเดี๋ยวเพื่อนผมจะขอแบบแฟนแต่งงาน
ว่า
ให้กำลังใจเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ สู้ๆนะ
หลังจากการที่เราขอแล้วอุ้ยไปกล้องเต็มหมดเลย
ดูดิ กล้องเยอะมาก
เออประมาณนั้น
ผมอยากแต่งงานบ้างพี่ปันแต่แบบว่าผมยังหาเนื้อคู่ไม่ได้เลย
ไม่จำเป็นต้องแต่งกันเนื้อคู่
ประสบการณ์ของเพื่อนขอแต่งงานครั้งแรก
สำหรับผู้หญิงบางคน ผมเชื่อว่าการถูกคุกเข่าขอแต่งงานอาจเกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียวในชีวิต ผมเชื่อว่าเพื่อนผมจะสามารถดูแลพี่ใหม่ให้มีความสุขได้ไปจนถึงนาทีสุดท้ายในชีวิตครับ
จริงๆแล้วเราจะมีระลอกนะเราจะมีภูเราเขาถ่ายรูปอะไร
แล้วก็
บุ๊บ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 ภูแบบสองร้อยแปดสิบองศา
จะอลังการมาก
โอ้โหแสดงเห็นทะเลตรงนี้ปะเนี่ยโผล่มาบุ๊บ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 
ใช่ ไม่ใช่ละอันนี้มึงไม่ใช่ละ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้เต้ได้มีความสุขตลอดไปนะเพื่อน แต่งงานครั้งแรกครั้งเดียว อย่าให้มีครั้งที่สอง